สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ โอ้วันนี้น้องๆอิ่มพุงกลางทุกเชือกเลยค่ะเบิ่งเนี่ย ดาวด้วยกันนี่ดาว เอาแล้ว อุ้มบุญนะคะนี่ นู่นพี่ปีกับชื่นใจนะคะ กับพี่ชื่นใจ หยอกล้อเล่นกันอยู่ส่วนผู้บ่าวบัวอยู่กับผู้สาวสีจันทร์เดินวนอยู่นี่กับแม่นใช่เลิบแล้วกันนี่ ฝุ่นต่อยหมวกแดงค่ะไปเลือดลัก พี่บัวแม่
เริ่มจะได้มัว
เลิบอยากได้หมวกเขาบอก โอ้ยเลิบอยากได้หมวกแดงเขา
มาแต่เริ่มง่วงนอนแม่เริ่มก็สิไปคือกันละทางเขา
<laughs> พี่กับน้องหยอกกันอีกแล้ว รับผู้เพิ่นเนี่ย พี่ปีสิยืนรับละกันนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรับตาพี่ปิ๊บแล้วลูกสาวข่อยอยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่ชื่น ผู้บ่าวบัว สาว อะไรนะสาวสีจันทร์คนสวย ถอยถอยถอยพี่ชื่นมาแล้ว ปีปีอิ่มแล้วง่วงแล้วค่ะ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ <laughs>
มาวิ่งพาล้มอย่าลุก พาตรง
ตอนนี้5เชือกคุมคอกนะคะนี่ <laughs> เนี่ยย้ำจะเอากลับบ้านจะเสียกลับจังไดพ่วงข้อกันไปเลยบ่ โอ้ ควานคนเดียวนะคะ ช้าง2เชือกค่ะ อุ้มบุญอุ้มบุญอยากกลับบ้านแล้ว
วันนี้แดดร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่ออูดไปไตเนาะพ่ออูดนี่มือนี่ไปเห็นหมดมือเลย
พออูนอนรับแล้ว
<laughs> พ่ออูดเมื่อยเหรอวะไป เฝ้า หนองค่อยท่องมาขึ้น กลับมาลูกไส้เพิ่นกับไข่ ถ้าวันนี้แม่แม่ FC ท่านใดมานะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ได้เจอทุกเชือก มีทุกแบบทุกสไตล์ค่ะ จะกินเก่งก็อุ้มบุญนะคะ กินนิ่มๆค่ะนี่ ส่วนชายเลิฟของเราก็จะเดินบ่อยเหมือนกับพี่ปี สายเดิน สายร็อก อ้วนเท่านี้ก็กินเก่งคือกันค่ะคุณ ขี่ผูอ้อยยั่วแล้ว ขั้นแมนอันนี้ก็เป็น ลูกโป่งแล้วค่ะนี่ ลูกโป่งเป่าแก่นๆแน่นๆเลยนี่ ยอดเลยค่ะนี่กลมอูดหลูด กอดบ่หุ่มค่ะ กอดสองคนกับบ่หุ่มค่ะนี่หนูดาวนี่
แม่สมได้อีกแล้วนะ30ตะกร้านะ จัดไปให้หน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมมาหาน้องๆของเรานะคะ แล้วว่าเบอร์พีกับน้องเขาหยอกกันกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่บัวบอกสนใจผมหน่อย สนใจผมหน่อย พี่บัวบอกผมไม่มีเพื่อนมาสนใจผมน้อย โอ้มืดแล้วค่ะเนี่ย แม่มาไทยทางแดด น้องมิ่งก็มานะคะ น้องมิ่งมิ่งมิ่ง
แม่สม
นุ่น
มานี่ค่ะมี FC ใจ
อ๋อ อันนี้แม่ถ่ายคลิปนะคะ แม่ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปค่ะ
เออถ่ายคลิปเหรอคะ
จ้า
ถ่ายคลิปก็พูดได้ค่ะ
เอาค่ะ เอาของตะของมีคือบ่กินล่ะฮืออ้วนอ้วนอ้วนมาพี่อ้วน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  อ้วนของอะไรอยู่พี่ ดาวเอ้ย ดาว แสบ
มาพี่
ลุมลำลุมลำกันแสบแย่งกันแสบหลายเพิ่นว่า
แต่ประเทศพูดไม่หมด
เอาใส่น้ำกันพุ่นบ่มีหมูกินเพิ่นว่า มีหมูกินยังแสบ แมนพุ่นสาวอุ้มบุญสาวกินแบบนิ่มๆเฉยๆช้าๆนะคะ โอ้ย แสบคักพุ่น อุ้ย มาเอาตะกร้าออกจากพี่ชื่นเนี่ยเด้อ พ่อใหญ่แจ๊กมาเอาตะกร้าออกจากพี่ชื่นเนี่ย
โอ้ยมาแล้ว
เร็ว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 
อัน เดี๋ยว
ถือของนั่นเลย
ไปเลย
เออ เดี๋ยวยางไปแล้วนี่
เดี๋ยว
<laughs> เสียงต้องมาก่อน <laughs>
ถอยถอย
พอเจียวมาแล้ว
ถอยถอย เชิญ เชิญเชิญ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กลัวพ่อเจียวนะคะวิ่งเลย
อยากมาเด้อมาเด้อทำไม เอาไปหมดแล้วนี่
ไม่หรอบอก
แล้วจบแล้ว
ป้า สามหนุ่มนี่เขากินกันแสบคักเลยค่ะนี่ เบิ่งสามหนุ่มเขา
มึงเท่ก่อนแล้วมึงจะฝ่าตะกาไปไหน
<laughs> คุณเพิ่น กินตั้งพุ่นแล้วก็หันมาพี่อีกเอาให้กินน้ำเน่ บ่มีหมูบ่มีหมู
หาปลาเหี่ยงก่อน เพราะแต่ของบ่กินเลย
บ่แซ่บเนาะกินบ่มีหมูบ่มีเพื่อน มักเพื่อนครับมักเพื่อนครับ คุณสาวปีใหม่เฮายางวนอยู่คุณ กับพี่ชื่น บ่ได้ ดาวสักลายอย่างเดียว <laughs> อยู่ใกล้กัน <laughs> เนื้ออ้วนนะครับอ้วนนะครับ
เอาอันนี้ให้น้ำแน่แล้วก็ไป ฝากเอาแว่นตายูโรตัดน้ำแน่ มาเอาใบเซ็ตนี่ พี่ว่าจะไปผี ไปตลาดไหน
วันนี้อิ่มหนำสำราญมากเลยค่ะ อิ่มทุกเชือก
จัดไปอีกแม่
แม่แม่ FC ก็ได้บุญทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ วันนี้ทั้งหมด12เชือกนะคะ แต่เด็กๆอยู่ในคอกนี่5เชือกค่ะนี่ เลิศลาก ใช่เลยพี่ปี อุ้มบุญแล้วก็หมูอ้วนนะคะเจ้าของคอกวันนี้เฝ้าหน้าคอกเลยค่ะนี่ปากถ้ำเลยนี่ ส่วนพี่ชื่นใจอยู่ข้างนอกค่ะ ผู้บ่าวบัวผู้บ่าวบัวแล้วก็ อะไรนะ สาวสีจันทร์คนสวย ส่วนนุ่นก็แม่แป้งนะคะ ส่วนนี้ก็พี่เดือน แม่หางดีเด็กชายมิ่งมงคลค่ะนี่ อิ่มหนำสำราญทุกเชือกเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดู เดอะแก๊งนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ